ท่านมฆมานพ ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นพระอินทร์หัวหน้าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก พระอินทร์หรือนามในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวสักกะเทวราชในคติพระพุทธศาสนาเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระราชาแห่งเทวดาบนสวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์มีความหมายว่าสามสิบสามเพราะสวรรค์ชั้นนี้พระอินทร์ทรงปกครองสวรรค์ร่วมกับเทวดาที่เป็นพระสหายอีกสามสิบสองพระองค์และเวลาเสด็จไปไหนพร้อมกับพระสหายจะประทับบนช้างเอราวัณช้างสวรรค์เชือกนี้ไม่ใช่ช้างธรรมดาแต่เป็นเทพบุตรที่จำแลงกายเป็นช้างให้พระอินทร์และพระสหายทรงเวลาเดินทางไปในที่ต่างๆพระอินทร์มีผิวกายสีเขียวมรกตสถิตในปราสาทนามว่าไพชยนปราสาทภายในดินแดนที่พระอินทร์ปกครองคือเมืองสุทัศน์ประกอบด้วยอุทยานหกแห่งได้แก่อุทยานนันทวันอุทยานปารุสกวันอุทยานจิตรดาวันอุทยานวิสกวันอุทยานมหาวันและอุทยานปุณธริกะล้วนเป็นอุทยานที่รื่นรมเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเหล่าเทวดานางฟ้าทรงมีพระแท่นศิลาเป็นบัลลังก์ชื่อว่าบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์และมีต้นดอกทิพย์ที่เกิดจากบุญของพระองค์คือต้นปาริชาติมีคุณวิเศษคือหากผู้ใดได้กลิ่นของดอกปาริชาติผู้นั้นจะสามารถระลึกชาติได้พระองค์ทรงมีพระมเหสีทั้งหมดสี่นางได้แก่สุธรรมาสุจิตราสุนันทาและสุชาดาล้วนแต่มีรูปงามไม่แพ้กัน พระอินทร์ทรงมีสวงสวรรค์และสมบัติทิพย์อันวิเศษเช่นนี้เป็นผลมาจากการทำความดีตอนเป็นมนุษย์ปฐมเทวสูตรกล่าวถึงพระพุทธเจ้าตรัสสอนหลักธรรมที่ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถเป็นพระอินทร์ได้ไว้อย่างน่าสนใจว่า ดูกรภิกษุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้ปฏิบัติวัตบทเจ็ดประการไว้อย่างบริบูรณ์เพราะเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามวัตบทเจ็ดประการนี้จึงได้เป็นท้าวสักกะ วัตบทเจ็ดประการประกอบด้วย หนึ่ง เราพึงเลี้ยงมารดาบิดาจนตลอดชีวิต สอง เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลจนตลอดชีวิต สาม เราพึงพูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิต สี่ เราไม่พึงพูดจาส่อเสียดตลอดชีวิต ห้า เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินอยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต หก เราพึงพูดคำสัตย์ตลอดชีวิต เจ็ด เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต ถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เรา เราพึงกำจัดมันเสียโดยฉับพลันทันที วัตบทเจ็ดเป็นหลักปฏิบัติของคนดี หรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่า สัตตบุรุษ หรือสัปปบุรุษ คือคนดี หลักธรรมนี้จึงเป็นหลักการของการเป็นคนดี อดีตชาติของพระอินทร์ตอนเป็นมนุษย์มีปรากฏในอรรถกถาธรรมบท โดยมีความหมายว่า พระอินทร์กำเนิดเป็นมนุษย์มีนามว่ามฆมานพ เป็นคนแคว้นมคธ วันหนึ่ง มฆมานพและสหายอีกสามสิบสองคน ร่วมช่วยกันถางทาง เป็นถนนให้คนทั้งหลายเดินทางสะดวก แต่ผู้คนไม่เข้าใจการทำสาธารณประโยชน์ของพวกเขา จึงห้ามปราม แต่ชายทั้งสามสิบสามคนก็ไม่ฟัง หัวหน้าหมู่บ้านจึงออกมาห้ามปราม เห็นว่าควรนำเวลาไปทำมาหากิน ดีกว่ามาขุดถางทางเช่นนี้ ชายทั้งสามสิบสามคนก็ไม่ยอมฟัง หัวหน้าหมู่บ้านโกรธเคืองมฆมานพและเพื่อนทั้งสามสิบสองจึงทูลพระราชาว่ามฆมานพและเพื่อนเป็นโจร พระราชาโปรดให้นำมฆมานพและเพื่อนถูกช้างเหยียบ แต่ปรากฏว่าช้างไม่ยอมเหยียบชายทั้งสามสิบสาม พระราชาจึงสอบสวนจนพบว่าชายทั้งสามสิบสามไม่ได้เป็นโจร แต่เพียงจะถางทางเพื่อทำถนนเท่านั้น พระองค์ทรงปล่อยชายทั้งสามสิบสามและพระราชทานช้างเชือกนี้ให้ พร้อมกับช่างฝีมือดีหนึ่งคน จากนั้นมฆมานพและเพื่อนช่วยกันสร้างศาลาเพื่อเป็นที่พักผ่อนแก่ผู้คนที่สัญจรไปมา นายช่างที่พระราชาประทานให้ได้สร้างศาลาไม้ขึ้น นางสุธรรมาภรรยาของนายมฆมานพพออยากมีส่วนร่วมจึงสร้างชูฟ้าประดับศาลาแล้วสลักชื่อของนางไว้ ศาลานี้จึงชื่อว่าศาลาสุธรรมา ส่วนภรรยาอีกสองนาง คือสุนันทากับสุจิตราร่วมตกแต่งศาลาหลังนี้ให้งดงามด้วยสระน้ำและสวน เมื่อบุคคลเหล่านี้สิ้นบุญจึงบังเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สมบัติทิพย์ได้แก่เทวสมาคมคือศาลาสำหรับเทวดามาฟังธรรมจึงบังเกิดจากบุญของนางสุธรรมา อุทยานทั้งหกในดาวดึงส์เกิดขึ้นจากบุญของนางสุจิตรา สระน้ำสวรรค์บังเกิดขึ้นจากบุญของนางสุนันทาและสมบัติทิพย์อื่นก็เกิดขึ้นจากบุญของมฆมานพและสหายทั้งสามสิบสองคน จะเห็นว่าอดีตชาติของพระอินทร์ที่เป็นมฆมานพนั้นเป็นคนที่มีความเสียสละเวลาส่วนตัวมาทำสาธารณประโยชน์ให้ส่วนรวมด้วยการสร้างถนนและศาลารวมทั้งนายมฆมานพเป็นผู้ปฏิบัติวัตบทเจ็ดประการหรือหลักสัตบุรุษเจ็ดประการเป็นหลักของการเป็นคนดีเจ็ดประการผู้ที่ปฏิบัติได้ตามนี้ก็ไม่ต่างจากการเป็นคนดีที่สุดยอด หนึ่ง เป็นลูกกตัญญู สอง อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ สาม พูดจาอ่อนหวาน สี่ พูดจาไม่ส่อเสียด ห้า ไม่ตระหนี่ หก พูดแต่ความจริง และ เจ็ด ไม่โกรธ พูดได้ว่ามฆมานพเป็นตัวอย่างของการประพฤติตนเป็นสุดยอดคนดีเลยทีเดียว ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับแหล่งที่มากับข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ